ไหม เราอยากให้ครูสอนเรานานๆไหมลูก
อยากค่ะ
อยากให้ครูอยู่โรงเรียนนี้นานๆใช่ไหม เราจบป.6 ไปแล้วเราจะลืมครูไหมลูก ดีมากตอนนี้เรามีโอกาสพูดแล้วเราจะพูดขอโทษบอกรักท่านยังไงให้ท่านชื่นใจครับ
หนูขอ
พูดเลยครับขอโทษขอบคุณ
หนูขอโทษที่หนูดื้อกับครูและหนูขอบคุณที่ ครูสอนหนูมาตั้งแต่เด็ก
ดีมากครับดีมากนี่ผมเป็นประธานนักเรียนเลยนะครับมีความกล้าความเก่งลูกคุณครูไม่ติดใจลูกหรอกลูกจะดื้อจะซนแค่ไหนครูก็ ยังรักนะครับเอาตอนนี้วางไมค์ลงครับส่งไมค์ให้เพื่อนเลยครับกราบเข้ามากราบคุณครูลูก คนเดียวนะเข้ามากราบคุณครูเอากราบคุณครูเลยครับ กราบคุณครูครับลุกขึ้นกอดคุณครูชื่นใจครับ เอาละครับนี่คือคนเก่งครับสมกับเป็นประธานนักเรียน ก็ไม่ดีแต่นั่งคุยนะครับเหมือนงกวางคนนะครับ อ้าวต่อไปขอไมค์คนต่อไปเลยลูก เอาเชิญเลยครับเธอถือไมค์อยู่แล้วลุกขึ้นมาข้างหน้าเลยลูกมานั่งหน้าครูเลยลูก เชิญเลยครับ อยู่ป.ไหนลูกอยู่ป.ไหน อยู่ป.5 ยังอีกปีหนึ่งที่จะจากคุณครูไปใช่ไหมลูกเคยดื้อกับครูไหมลูก
เคยค่ะ
เรารักครูคนไหนมากที่สุดครับ
ครูมากค่ะ
ครูเราเคยดื้อกับท่านไหมลูก
เคยค่ะ
เวลาเราดื้อนี่ครูมีความสุขไหมครับ
ไม่ค่ะ
ครูเคยลงโทษเราไหมครับ
เคยค่ะ
เราโกรธครูไหมตอนนั้น
โกรธค่ะ
เกลียดครูไหมครับ อ้าวตอนนี้หายโกรธท่านหรือยังลูก
หายแล้วค่ะ
เราอยากให้ครูสอนเรานานๆไหมลูก
อยากให้สอนมานะเลย
ดีมากลูกเอาอยากพูดอะไรกับคุณครูบ้างครับ พูดเลยลูก ให้พรคุณครูให้คุณครูอยู่นานๆให้ครูขอบคุณขอโทษที่ท่าน
หนูรักคุณครูมากเลยค่ะอยากให้ครูอยู่กับหนูนานมาก
วางไม้เลยครับวางไม้ ส่งไม้คนอื่นต่อเอากราบคุณครูลูกให้ครูชื่นใจครับดูไว้ที่นะ ดูคนที่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเขากล้านะครับ เป็นตัวอย่างของน้องๆของพี่ๆเอากราบเลยลูก กราบ เอาลุกขึ้น กราบแล้วลุกขึ้นก่อนครับอ้อมอกของครู ก็เหมือนอ้อมอกของพ่อของแม่นั่นแหละครับ อ้าวคนต่อไปลูกคนไหนลูกคนกล้าคนต่อไปเก่งมากเลยโรงเรียนเราได้2 คนแล้ว เอาน้องน้องน้องไอ้น้องเลยครับนี่มาตรงนี้เดี๋ยวยังไม่บดยังไม่บดมาตรงนี้เลยเอาน้องน้องนั่งอยู่แล้วลูก ไอ้น้องเลยครับ เอาเห็นนั่งอยู่ข้างหน้าเลยนึกว่า อยู่ปอไหนครับ อยู่ปอไหนครับ เอา